ว่าล้กนี่ใหล้วกยนะไรกาชอกรพูดเพล่ดอบโลว์โลว์เออชอเดบโลว์ก็ยานะชอเอบบู้อบโลว์เออเอไ้อเออบลวนสุ ชอบลูกบอลเออชอบลูกบอลเลยก็จริง